นั่นนะคะตัวนั้นที่ฉันพูดถึง พัดลมตัวนี้ฉันใช้มาตั้งนานแล้วคุณเองก็เบาๆมือหน่อยละกัน นี่คุณซ่อมได้จริงๆเหรอคะ
ฉันนี่แหละจ้ะเบอร์หนึ่งแห่งวงการซ่อมพัดลม สีเหลืองพลังลมไงล่ะ
อ๋อ จ้ะ เออแล้วอุปกรณ์การซ่อมอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไงล่ะ
นี่ฉันเอาใครเข้าบ้านมาวะเนี่ย ซ่อมได้ไหมจ๊ะ
สบายสบายจ้ะเปิดดูได้เลย
ฉันว่าแล้วว่าซ่อมไม่ได้จริงๆด้วย
มันจะไปติดได้ไงจ๊ะป้า ปลั๊กยังไม่เสียบเลย
จริงด้วย เฮ้ยซ่อมได้จริงๆด้วย
ฉันบอกแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าฉันเป็นเบอร์หนึ่งแห่งวงการซ่อมพัดลม
ดีเลยฉันมีของหลายอย่างให้ซ่อมพอดีเดี๋ยวฉันไปหยิบก่อนนะ
หยุด ฉันรับซ่อมแค่พัดลมอย่างเดียวจ้ะ
อ้าวทำไมล่ะให้ฉันจ่ายเงินเพิ่มฉันก็ยอมนะ
ฉันซ่อมอย่างอื่นไม่เป็นจ้ะซ่อมได้แค่พัดลม
อ้าวน่าเสียดายจังแต่วันนี้ฉันประทับใจมากเลยนะ ฉันจ้างช่างมากี่คนกี่คนก็บอกว่าซ่อมไม่ได้คุณมาแป๊บเดียวซ่อมได้เฉยเลย แล้วนี่คิดค่าซ่อมเท่าไหร่จ๊ะ
100จ้ะ
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ร้านเจมะเดื่อซ่อมพัดลมหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะมีอะไรให้เจ๊ช่วยไหมจ๊ะ
คือพัดลมตัวนี้มันเสียค่ะ รบกวนเจมะเดื่อเช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะไม่มีปัญหา โอ้ย คือสายพัดลมหนูเสียจ้ะ
อ๋อ แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
แต่ถ้าที่เจ๊ดูนะจ๊ะ เหมือนจะเป็นพวกสัตว์ฟันแทะ ที่บ้านหนูเยอะนะจ๊ะ
ไม่มีนะคะ ฉันกับแฟนไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ด้วย
แต่เนี่ยหลักฐานมันชัดเลยนะว่าโดนแทงจริง
ไม่มีทางอ่ะ แฟนฉันเกลียดหนู เพราะว่ามีเรื่องฝังใจ ฉันมั่นใจเลยนะคะว่าบ้านของเราไม่มีหนูแน่นอน
ที่รัก
แถวนี้หาที่จอดรถยากมากเลยอ่ะ
เจมาเดือบอกว่าพัดลมของเราโดนหนูแท้อะ
ฮะไม่มีทาง บ้านผมไม่มีหนู100%ผมยืนยันได้
เจ๊น่าจะรู้แล้วจ้ะว่าทำไมสายไฟถึงขาด
งั้นเจ๊เปลี่ยนสายให้ผมก่อนได้ไหมครับเรื่องสาเหตุค่อยว่ากัน
เปลี่ยนสายไฟไม่น่าจะช่วยอะไรหรอกจ้ะเจ๊ว่าเรามาแก้ที่ต้นเหตุกันดีกว่า
เจ๊รู้ต้นตอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะแต่ขึ้นอยู่ว่าเธอจะให้เจ๊จัดการไหม
ได้สิครับเจ๊จ้างผมทำอะไรผมทำทุกอย่างเลย โอ้ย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 เจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊โอ้ย
โอ๊ยเจหยุดนะจะทำอะไรแฟนฉันนะ
แฟนเธอบอกทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอเจ๊กำลังทำอยู่นี่ไง
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ที่รักเจ็บตรงไหนไหม
โอ้เจ็บมากเลยเธอ โอ้โอ้ ปวดหายไปแล้ว นี่เจ๊โดนฟันผมทำไมอ่ะ
ก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่ายอมทำทุกอย่าง
เจ๊ ขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊ เจ๊รู้ไหมผมพยายามเอาฟันหนูคู่นี้ออกมาตลอดแต่มันก็ออกไม่ได้จนมาเจอเจ๊นี่แหละ
อะไรกัน
ผมมีแฟนนี่ตั้งแต่เด็กแล้วก็โดนเพื่อนล้อตลอด จนกระทั่งผมโตขึ้น
เขาก็ว่าชีสในตู้เย็นหายไปหมดเลยเธอเองเหรอ
ที่รัก
โอ้ไม่เป็นไรนะต่อไปนี้เธอก็ไม่ต้องกลายเป็นหนูยักษ์แล้ว
น่าจะที่นี่แหละเนาะ พี่เดี๋ยวนี้มันดุจังอะกลางวันแท้ๆยังออกมาหลอกกันเลย
เจ๊
เจ้าของบ้านทำอะไรอยู่เนี่ยไม่ออกมารับสักที
เจ๊ ฉันนี่แหละเจ้าของบ้าน
เอ้า ฮะ ตัวปิวเลยเหรอจ๊ะ
ใช่เจ๊ หม้อแปลงหมู่บ้านเป็นอะไรอย่างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วฉันก็โดนพัดปลิวออกมาข้างนอกเนี่ย
มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ฉันพูดจริงๆนะเจ๊
เอาเถอะจ้ะเอาเถอะจ้ะเดี๋ยวเจ๊จัดการให้
เป็นไงล่ะเจ๊เชื่อฉันยัง วิธีนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอเจ๊
ต้องได้สิจ๊ะเพราะเนี่ยเป็นกาวที่ดีที่สุดที่ฉันมีเลย ห้ามา
สู้ๆนะเจ๊ เจ๊แล้วสรุปสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะ
มอเตอร์ไฟฟ้าเกิดการบิดเบี้ยวทำให้กระแสไฟฟ้าแรงกว่าปกติ100 เท่าจ้ะ
ฮะ100 เท่า แล้วเดือนนี้ค่าไฟบ้านฉันจะเท่าไหร่เนี่ย
แต่อย่างน้อยฉันก็ปิดพัดลมให้แล้วนะจ๊ะ
ฉันขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะถ้าไม่ได้เจ๊เนี่ยฉันคงเป็นผู้ประสบภัยต่อแน่เลยอะ
ตัวนั้นแหละเจ๊ที่ฉันบอกอะ
แล้วปัญหามันคืออะไรจ๊ะ
คือว่า อุ้ยทำไมวันนี้แอร์มันหนาวจังวะ อ๋อ เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมไม่หนาวได้ไงหรอก เมื่อกี้ปิดพัดลมไปแล้วนี่ พอหนูหันไปพัดลมมันก็เปิดอีกอะหนูว่าพัดลมมันต้องมีผีสิงแน่เลยเจ๊
มันจะไปมีผีได้ไงจ๊ะ จะว่าไป เราก็เจอเรื่องแปลกๆมาเยอะนะ ทั้งมนุษย์หนู ทั้งพัดลมพายุ
เจ๊คุยกับใครอะ
ฉันคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยอะเดี๋ยวเจ๊ไปเช็คให้นะ
ระหว่างพัดลม ประหลาดกับเจ๊มะเดื่อ อะไรพิลึกกว่ากันวะเนี่ย
พัดลมของหนูเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลยจ้ะ
ไม่จริงอ่ะไม่งั้นพัดลมหนูจะเปิดเองได้ไงอ่ะเจ๊
เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะจ้ะอย่ามาเสียเงินซ่อมฟรีๆเลย
เอา นั่นไงเจ๊มันเปิดเองอีกแล้วอ่ะ
นี่เจ๊ไม่มีเวลามาเล่นด้วยหรอกนะ
แล้วพัดลมมันจะเปิดเองได้ไงอะเจ๊หนูไม่ใช่แม่นาคนะที่จะเอื้อมมือไปเปิดได้อ่ะ
เออว่ะ นี่ ดูดีๆนะ ดูสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หนูคิดมาก
แล้ว แบบนั้นล่ะค่ะเจ๊
ชัดละ
เจ๊จะไปไหนอะอยู่ช่วยหนูก่อนนะ
เจ๊ช่วยอะไรไม่ได้หรอกจ้ะเคสนี้ต้องหมอผีเท่านั้น
เฮ้ยเจ๊แล้วเวลานี้หนูจะไปหาหมอผีมาจากไหนเล่า
เจ๊ก็ไม่รู้ปล่อยเจ๊ไปเถอะ
เจ๊ ไหนบอกว่าเจ๊เป็นเบอร์หนึ่งเรื่องการซ่อมพัดลมไงอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเคสของพัดลมนะเจ๊
โอเค เดี๋ยวเจ๊จัดให้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของมอเตอร์หรือวิญญาณ เจ๊ก็ต้องซ่อมพัดลมตัวนี้ให้ได้จ้ะ
โห ในเสื้อคลุมเจนี่มีของทุกอย่างเลยเนาะ
ทีเนี้ยพัดลมหนูก็จะเป็นปกติละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามดึงผ้ายันผืนนี้ออกนะจ๊ะ ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่ วิญญาณก็จะมีแรงอาฆาตมากกว่าเดิม
เข้าใจแล้วค่ะเจ๊ขอบคุณมากเลยนะคะที่เจ๊ช่วย
เจ๊ก็ต้องขอบคุณหนูเหมือนกันนะจ๊ะที่ช่วยเตือนสติเจ๊ไว้ ฉันหมายถึงค่าซ่อมมาจ้ะเคสเนี้ยมีผ้ายันด้วย300 บาท
อ๋อค่ะ เจรับโอนไหมคะ
รับสิ ฮัลโหลจ้า ที่บริษัทพูดแตก เวลา5 โมงเย็นใช่ไหมจ๊ะ โอเคจ้ะโอเคจ้า ฉันนี่แหละจ้ะเบอร์หนึ่งแห่งวงการซ่อมพัดลมใครอยากซ่อมพัดลมติดต่อมาได้นะจ๊ะ และต้องขอบคุณเจมิ่งด้วยนะจ๊ะที่เป็นแรงบันดาลใจฉันขอตัวไปซ่อมพัดลมกันจ้ะ